สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนของตอต้นเองนะครับตอต้นก็ พาพี่ๆมาชมนะฮะทุเรียนที่สวนตอต้นนะฮะตอนนี้ก็กำลังขึ้นลูก ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับไซส์ไข่นกกระทานะครับ นี่ก็ได้ทำการแต่งนะฮะคร่าวๆก่อนนะฮะทุเรียนระยะนี้ก็ต้องเริ่มแต่งแล้วนะครับ เพราะ จะให้ลูกทรงเขานั้นออกมาสวยและลูกใหญ่เสมอกันนะครับ นี่ก็เลยถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมนะฮะยังเหลือต้องตกแต่งอีกเยอะครับ เพราะว่าค่อนข้างเยอะฮะเราต้องเอาออกครับคัดแต่ลูกที่ว่าสวยๆไว้เท่านั้นนะครับ นี่ก็แต่งออกไปเยอะแยะพอสมควรนะฮะเป็นการแต่งรอบแรกนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งกันอีกนะครับ ทุเรียนระยะนี้นะฮะต่อต้นก็ใช้แคลเซียมโบรอนนะครับยาฆ่าแมลงนะฮะแล้วก็ เป็นน้ำตาลทางด่วน แล้วก็ปุ๋ยยังใช้0 52 34 อยู่นะฮะยังไม่ได้เปิดตัวหน้านะฮะ แต่ใช้น้อยนะครับใช้แค่ ครึ่งแก้วนะครับ ในการให้เขาขยายลูกนะครับ หรือไม่ถ้าพี่ๆท่านใด อยากจะใช้ ก็ใช้15 12 17 ก็ได้นะครับ เป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้นะฮะใช้ได้ฮะถือว่าเป็นอาหารนะฮะ แคลเซียมบอรอนนะฮะขาดไม่ได้นะครับทุเรียนระยะนี้นะฮะเพื่อที่จะให้เขานั้นเติบโตไปสู่ไซส์ไข่ไก่ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ วันนี้ยามเย็นนะตอนต้นก็ถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมฮะ นี่นะครับลูกเล็กมีลูกใหญ่มีของที่สวนต่อต้นนั้นมีค่อนข้างหลายรุ่นนะครับ ก็ค่อนข้างดูแลยากนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ประสบปัญหาเรื่องน้ำไม่พอด้วยนะครับ ก็เลยเป็นปัญหาอยู่นะฮะ นี่นะครับถ่ายมาพี่ๆได้รับชมยามเย็นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตอต้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์ให้ตอต้นนะครับ ตอต้นก็จะมีข้อมูลดีๆมาบอกกันเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการทำสวนแบบ save ต้นทุนแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ อันไหนใช้ยามจำเป็นอันไหนใช้แบบไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับต่อต้นใช้แค่ไทมีด็อกแซม แคลเซียมโบรอนน้ำตาลทางด่วน แล้วก็เป็นพวกกรดอะมิโนพวกนี้นะฮะใช้อยู่แบบแค่นี้เองนะฮะเนี่ยนะฮะลูกก็จะออกมา โตสมบูรณ์แบบนี้นะฮะหนามเหนิมก็สวย ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะของพวกนี้ราคาไม่ค่อยแพงฮะเราสามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีชุดรุ่นหลังครับเป็นดอกหลังมานะฮะต้นนี้เป็นดอกหลังเกือบทั้งต้นนะฮะ นี่เป็นชุดหลังนะครับหลุดมาอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ดี